สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับ และก็พรบฉุกเฉินนะครับ ผมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ก็ตอนนี้แต่ละตำบลเนี่ยคือไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ครับ ยกเว้นว่าในพื้นที่ตำบลนั้นๆ ผมอยู่วิชิตนะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่จะต้องทำงานยังไงนะครับ ผมคิดว่าก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับข้อคิดคำคมเกี่ยวกับประกันชีวิต เผื่อน้องๆจะได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ได้ฟังแนวคิดหรือว่าส่งไปให้กับลูกค้าหรือทีมงานได้ดูนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ข้อมูลก่อนนะครับ คิดว่า <coughs> ก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนอันนี้ลงมานะครับ ก็ดูแลชีวิตภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็เพราะว่าชีวิตที่มีค่าคือการทำให้ชีวิตคนอื่นมีคุณค่า เรามาร่วมกันสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับสังคมของเราเถอะครับ เรื่องแรกนะครับ บอกว่าโชคดีที่ว่าวันนี้คุณยังเจ็บคุณยังมีชีวิตอยู่นะครับ ช่วงนี้คุณยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งผมไปกดอะไรไปทีนี้ผิดแล้วโอเคโชคดีที่ว่าวันนี้คุณยังมีชีวิตอยู่นะครับนี่คุณยังมีเวลาคุณยังมีชีวิตอยู่คุณยังมีเวลาแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ทำให้ครอบครัวไม่เดือดร้อนนะครับแต่ถ้าวันนี้หากคุณไม่มีชีวิตอยู่ขึ้นมาจริงๆแล้วครับอะไรจะเกิดขึ้นกับครอบครัวประกันชีวิตช่วยได้นะครับถ้าคุณมีประกันชีวิตช่วยคุณได้แน่นอนนะครับความมหัศจรรย์ของการประกันชีวิตจะให้ค่าตัวสูงที่สุดในเวลาที่คุณมีค่าน้อยที่สุดเมื่อไม่มีชีวิตแล้วนะครับ อย่ารอจนกว่าจะพร้อม แล้วค่อยทำประกัน เพราะวันที่คุณพร้อม คุณอาจจะทำประกันไม่ได้แล้วนะครับ จริงหรือไม่กินข้าวอร่อยที่สุด ก็ตอนที่หิว หลับสนิทที่สุดก็ตอนที่เหนื่อย ชอบประกันที่สุด ก็ไอตอนที่ป่วยนี่แหละครับ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นการจากลา ไม่เห็นคุณค่าของการประกันครับ คู่แข่งของเราคือความตายความเจ็บป่วยความพิการ ความแก่ชราภาพ งานของเราคือไปพบลูกค้าก่อนที่คู่แข่งจะมาถึงนะครับ ตอนนี้ไม่ป่วยใช่ว่าอนาคตจะไม่ป่วยตอนนี้ไม่เป็นมะเร็งใช่ว่าอนาคตจะไม่เป็นมะเร็ง ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ใช่ว่าอนาคตมีชีวิตอยู่ ประกันชีวิตมีหน้าที่ช่วยบรรเทาคำว่าใช่ว่า จากหนักให้กลายเป็นเบานะครับ ทำประกันรถยนต์เพราะ ใช้รถยนต์ทุกวัน แล้วลมหายใจของเราล่ะครับ ใช้ทุกวันแต่ประกันไม่มี ประกันไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่สุดในชีวิตแต่ประกันทำให้สิ่งที่จำเป็นในชีวิตยังคงมีอยู่หากมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น เหตุผลที่คนทำประกันชีวิตเพราะคิดถึงชีวิตคนข้างหลังมากกว่าปัจจุบันของตัวเอง ในวันที่มีกำลังประกันก็ไม่มีค่าแต่ในวันที่คุณเจ็บป่วยเมื่อยล้าเหนื่อยล้าคุณจะเห็นคุณค่าของประกันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซื้อประกันรถเพราะคิดว่าใช้รถทุกวันเผื่อเกิดเหตุแต่รถยังมีวันจอดชีวิตเราใช้ทุกวันแต่เรื่องประกันเอาไว้ก่อนเป็นเรื่องแปลกนะครับ โอกาสก็เหมือนอากาศจับต้องไม่ได้แต่ว่ามีอยู่จริง การประกันก็เช่นกันมองไม่เห็นด้วยตาแต่ใช้ประโยชน์ได้จริง กรมธรรม์ประกันชีวิตไม่ใช่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ที่จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบแต่เป็นตัวพิเศษที่ทำให้อีกชีวิตไปต่อได้นะครับ อย่าเสียดายไปเลยว่าซื้อประกันไว้แล้วยังไม่ได้ใช้เพราะหากเกิดเหตุเมื่อไหร่ถ้าไม่มีเอาไว้จะน่าเสียดายยิ่งกว่า กรมธรรม์ก็เหมือนเทียนไขในวันที่ไฟฟ้าดับไปเทียนไขยังคงส่องสว่างถึงแม้จะไม่สว่างเท่าไฟฟ้าก็ตาม กรมธรรม์ประกันชีวิตคือหนังสือเล่มเดียวที่ถึงแม้คุณไม่เคยอ่านมันแต่มันยังมีประโยชน์กับคุณเสมอนะครับ บ่อยครั้งแค่ไหน ที่เราทำให้ชีวิตต้องพลาดต้องพบกับความหวั่นไหวเพียงแค่เพราะคำว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้นะ แปลกเรายอมลุ้นซื้อหวยแม้มีโอกาสถูกน้อยนิด แต่ไม่ยอมคิดซื้อประกันชีวิตและประกันสุขภาพทั้งที่มีโอกาสถูกแน่นอน 1,000,000% นะครับ น่ากลัวกว่าความตายคือความเจ็บป่วยจากโรคร้ายที่ทำให้ต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายมากมายจนทำให้หลายทุกอย่างในชีวิตจนทำลายทุกอย่างในชีวิตนะครับ ความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดในชีวิตเราคือการที่เราไม่รู้จักที่จะคุ้มครองความเสี่ยงที่คาดเดาไม่ได้ ประโยคที่ว่าเมื่อไหร่ก็ได้ใช้เมื่อใช้ไม่ได้กับเรื่องชีวิตและสุขภาพนะครับ โรคร้ายไม่เคยเลือกเวลา บทเมื่อมันจู่โจมเข้ามาประกันสุขภาพคือเครื่องเยียวยาหยิบยื่นโอกาสรอดให้แก่เราดังเช่นโควิด ที่แพร่หลายทั่วโลกณปัจจุบันนี้ ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลคือฆาตกรที่ฆ่าความมั่งคั่งในชีวิตของคุณ สิ่งของอาจทำให้คนอื่นที่เรารักมีความสุขได้ทันทีวันนี้แต่ประกันชีวิตจะทำให้คนที่เรารักมีชีวิตที่มั่นคงในอนาคตนะครับ การประกันชีวิตไม่อาจปิดกั้นความตายได้แต่ช่วยปกป้องแผนการในชีวิตของคุณไม่ให้ตายตามคุณไปด้วย ประกันสุขภาพคือสิ่งที่ทำให้เรามีทางเลือกและทางรอดเพิ่มมากขึ้นพร้อมๆกัน ทำไมถึงรู้สึกเสียดายเบี้ยประกันที่ต้องจ่ายแต่ไม่กลัวเสียดายถ้าต้องเสียเงินมากมายเพื่อรักษาตัวเอง ชีวิตก็เปรียบเสมือนเปลวไฟบนเทียนไข ถ้าไม่ถูกลมพัดดับไปวันหนึ่งก็ต้องถึงเวลาหมดเชื้อไฟดับสนิทจากไปอยู่ดี ประกันชีวิตคือเครื่องมือประคับประคองฐานะของครอบครัวในวันที่เสาหลักของครอบครัวหายตัวไปยังไม่มีวันกลับมา เวลาเจ็บป่วยไม่ได้มีแค่ค่ารักษายังมีค่าห้องค่าอาหารค่ายาและอีกสารพัดค่าที่ฆ่าเราได้ไม่ต่างกับโรคร้ายที่ฆ่าเราอย่างช้าๆโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่จริงหรอกที่ว่าของฟรีไม่มีค่า เพราะถ้าวันนี้ทำประกันชีวิตได้ฟรีก็คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ที่จะทำถูกต้องไหมครับ เลือกตั้งไปยังต้องลุ้นว่าพรรคที่เลือกจะรักษาสัญญาไหม
โอเคฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับปฏิเสธมาดูกัน
แต่กับการเลือกสัญญา แต่การเลือกทำประกันชีวิตไว้ไม่ต้องลุ้นอะไรเพราะยังไงก็รักษาสัญญา วันนี้แข็งแรงหาเงินได้แต่ถ้าคุณคิดใหม่ว่า วันหน้าแก่เฒ่าหมดแรงกายจะหาเงินใช้จ่ายได้อย่างไรล่ะครับ ของที่ซื้อไว้นานยังมีวันตกรุ่นเช่นเดียวกันกับประกันของคุณที่บางทีซื้อไว้นานแล้วจนไม่อาจสนับสนุนความมั่งคั่งในชีวิตได้มากพอ ไม่ใช่เพราะรวยหรอกถึงคิดทำประกันสุขภาพไว้แต่เพราะรู้ว่าถึงเวลาป่วยเมื่อไหร่ต้องจ่ายมากกว่าที่ทำประกันไว้แน่นอน จนกว่าจะเห็นบิลค่ารักษาพยาบาลบางครั้งคนเราก็ไม่มีวันมองเห็นคุณค่าของการประกันสุขภาพ จ่ายเบี้ยปีละหมื่นสองหมื่นบอกแพงเกินไป ป่วยทีจ่ายครั้งแสนสองแสนคิดว่าแบบไหนแพงกว่ากันครับ รถกับลูกเรารักอะไรมากกว่ากันแน่ทำไมเราถึงใส่ใจดูแลทำประกันให้รถแต่ไม่ทำประกันให้ลูกเลยล่ะครับ ซื้อลอตเตอรี่คือความเสี่ยงทางสถิติซื้อประกันชีวิตรองรับความเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้ ประกันขายให้ลูกค้าซื้อยาก แต่ถ้าหากถึงวันลาจาก จะเปลี่ยนเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ เบี้ยประกันสุขภาพปีละหลักหมื่นกลายเป็นเงินก้อนกระจิตริด เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในการยื้อชีวิตเป็นหลักแสนหลักล้านจากโรคร้ายแรง ความเจ็บป่วยไม่เคยเลือกเวลานึกอยากจะมาก็มา โดยไม่สนหรอกว่าตอนนั้นเรามีเงินค่ารักษาพอไหม ไม่มีคำว่าเร็วเกินไปสำหรับการทำประกัน เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นไม่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ อย่ารอให้ตรวจสุขภาพเจอปัญหาและค่อยถามหาประกันเพราะถ้าถึงตอนนั้นมีเงินแค่ไหนก็ทำประกันไม่ได้อีกแล้วครับ กินอย่างหรูอยู่อย่างราชาแต่เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาเงินค่ารักษาพยาบาลไม่มี เอาจริงๆก็เพราะไม่ค่อยมีเงินนั่นแหละ ที่เป็นเหตุผลให้เราควรทำประกันเผื่อมีเงินก้อนสำคัญไว้ใช้เมื่อเหตุการณ์ไม่คาดคิด กรมธรรม์ที่ทำไว้วันนี้อาจเป็นเพียงแค่กระดาษธรรมดา แต่เมื่อถึงเวลามันจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่า พาให้เราและคนที่เรารักเดินหน้าต่อไปได้ เราออมเงินได้เป็นแสนๆเผื่อให้ได้ไปเที่ยวในที่ที่อยากไป แต่กับเบี้ยประกันไม่กี่พันต่อเดือนเผื่อคนที่ห่วงใยกลับไม่เคยอยู่ในเป้าหมายในการออมเลย บางคนเอาแต่คิดว่าทำประกันชีวิตแล้วจะขาดทุน แต่ไม่เคยคิดเลยว่าถ้าคนที่เรารัก ขาดคุณเขาจะเป็นยังไงล่ะครับ พึ่งสิทธิประกันสังคมมากเกินไปบางครั้งก็ต้องควักจ่ายเงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัว คุณค่าของเงินไม่ได้อยู่ที่จำนวนมากหรือน้อยคุณค่าของเงินอยู่ที่ประโยชน์จากการใช้มันต่างหากล่ะครับ เปลี่ยนความคิดมาเก็บออมเงินง่ายกว่าเปลี่ยนนิสัยให้หยุดฟุ่มเฟือย นักธุรกิจที่ฉลาดรู้วิธีหาเงินแต่นักธุรกิจฉลาดกว่ารู้จักวิธีรักษาเงิน การลงทุนช่วยเพิ่มความมั่งคั่งให้ชีวิตการประกันชีวิตช่วยให้ชีวิตที่มั่งคั่งมั่นคง คุณเลือกเวลาป่วยไม่ได้แต่คุณเลือกเวลาทำประกันก่อนป่วยได้ โรคร้ายไม่มีวันหยุดอุบัติเหตุไม่มีวันหยุดความตายไม่มีวันหยุดแล้วตัวแทนจะหยุดสร้างความคุ้มครองให้ลูกค้าได้อย่างไร อย่าออมเงินเพียงเท่าที่เหลือจากการใช้จ่ายแต่ให้ใช้จ่ายส่วนที่เหลือจากการออม ชีวิตมนุษย์เสียซ่อมไม่ได้อนาคตของครอบครัวอยู่ที่การตัดสินใจของคุณกรมธรรม์คือใบรับประกันเงินสดเพื่อเป็นมรดกของครอบครัว ประกันชีวิตและประกันโรคร้ายแรงทำเร็วเกินไป1ปีดีกว่าทำช้าไป1วัน การซื้อประกันไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้แต่มันช่วยป้องกันไม่ให้คุณต้องเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตที่เคยมีความเจ็บป่วยและบิลค่ารักษาพยาบาลจะเป็นตัวผลาญเงินเก็บของครอบครัวที่สร้างกันมาหลายศตวรรษ คุณจะไม่ล้มละลายเพราะซื้อประกันแต่คุณจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวล้มละลายหากไม่ซื้อประกัน ลองหลับตานึกภาพดูว่าถ้าวันนี้คุณต้องออกจากงานเป็นเวลา6เดือนคุณจะอยู่อย่างไรแต่หลังเกษียณอายุคุณต้องอยู่โดยไม่มีรายได้ใหม่เข้ามาถึง240เดือนหรือ20ปีถึงตอนนั้นคุณจะใช้ชีวิตอย่างไรล่ะครับ คนที่ไม่ทำประกันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เรื่องประกันเพียงแต่เขาขาดความเข้าใจว่าประกันสำคัญมากเพียงใด ประกันชีวิตและประกันสุขภาพเป็นสินค้าที่ไม่สามารถทดลองใช้ได้เลยทำให้ใครหลายคนมองไม่เห็นคุณค่าแต่เมื่อวันต้องใช้จริงมาถึงมีแต่คนถามหาประกันสุขภาพและประกันชีวิตครับ ค่ารักษาพยาบาลครั้งเดียวในชีวิตอาจทำให้เงินที่หามาทั้งชีวิตหมดไปเพียงแค่ครั้งเดียว พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ นั่นคือข้อคิดคำคมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการประกันชีวิตการซื้อประกันชีวิตการซื้อประกันสุขภาพนะครับ สำนักงานตัวแทน Innovation Group นะครับที่บ่อแร่เรารับสมัครผู้บริหารตัวแทน สำหรับบุคคลที่เคยมีอนุญาตตัวแทนแล้วทุกบริษัทได้นะครับจะขาดหรือไม่ขาดก็ตามนะครับตอนนี้ยังไม่ต้องสอบใหม่ แต่ไปปีหน้าไปแล้วเนี่ยจะต้องสอบใหม่นะครับถ้าขาดเกิน2ปีนะครับคนที่มีบัตรอนุญาตอยู่แล้วหรือคนที่ยังไม่มีบัตรก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องการคนเพื่อร่วมกันขยายงานในช่องทางที่บริษัทกำลังเติบโตตอนนี้ แบบสะสมทรัพย์การันตีผลตอบแทนทุกแบบนะครับของเราไม่ว่า 10/5 10/6 15/7 หรือ 90/1 การันตีหมดไม่ใช่ว่าคาดว่าจะได้นะครับแบบบำนาญที่มีเงินบำเหน็จและจ่ายบำนาญเป็นรายเดือนตั้งแต่อายุ55ปีขึ้นไปนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับ แบบเงินฝากที่ให้ผลตอบแทนสูงและการันตีโดยไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ และเราก็มีระบบ ให้คุณสำเร็จได้ไม่ยากนะครับด้วยการทำงานทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ เชิญนะครับติดต่อมานะครับเพื่อร่วมกันขยายงานให้กับซัมซุงซึ่งตอนนี้กำลังเติบโตมากเลยทีเดียวนะครับเรามาร่วมกันสร้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับให้กับ บริษัทนะครับตอนนี้ stop ในการแชร์